ถ้วยบ่พุ่น
บ่เหลือ หาถ้วยนิด
หาถ้วยเป๊ะ
ๆ สี่ถ้วยกว่า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า นี่ถ้วยที่หกแล้ว
แม่นบ่ ทางข่อยว่าตัวข่อยหลงสาว เอ้า
โอ้ย
หกถ้วย
จ้ะ หกถ้วย
อันนี้บ่เต็มปานใดเด้อ
ถ้วยที่หกหน่อยก่อนหมู่
แม่น บัดนี้เฮาสิตวงด้วยก้นเด้อพี่น้อง ชีวิตก้นถ้วยนี่ล่ะ
เอาอันปลาอันนั้นจะสิ อันใดก้นถ้วยใส่เกียร์จะก้น เอามาใส่
เอาพอดี
เออ
เว้ย ปาด ยกขึ้นมาให้ข่อยเนี่ย
ว่าทำติ
เออ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ เออ
การ
ปั๊บ ตวง ปั๊บ เอ้า เฮากะหกก้นถ้วยคือกันเด้
อ่ะ ปลาหกกะ หนึ่ง เกียร์หก
เออ ปลาหกกับเกียร์หกตัวเนาะ เอาพอดีนี่แหละ สอง
ก้นถ้วยใหญ่ๆ ลุบๆ ไปสิเฮ็ดจั่งใดพ่อหำ
โอ้ย เจ้าจะถามให้ข่อยตอบยากเลยเถอะ เจ้าก็หาถ้วยมันพอดีมันเกินกันตัว สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเฮาสุผู้สุคนครับ โอ้ย ได้ปลามาเมื่อคืนนี่ ไปตกปลามาพี่น้อง ปลานิล ก็เอาไปเฮ็ดปลาร้าข้าวคั่วแล้ว อันนี้ปลายี่สกพี่น้อง มันมีแต่ตัวใหญ่เด้ มีแต่ตัวละ 3 โล 4 โลละ มาฮอดดึก บัดนี้ก็มาคั่วเกล็ดออก คั่วเกล็ดออก แต่ว่าคันหั่น เอาขี้ออก ย้านเพิ่นเน่าเนาะ แล้วก็นอกน้ำแข็งไว้พี่น้อง นี่ บัดนี้สิมาหั่น สิมาแล่เฮ็ดส้มเด้บัดนี้ สิเฮ็ดส้มห่อตองนี่พี่น้อง ส้มฟัก ตำดีๆ หลายตัวอยู่ เนี่ย เพิ่งแบ่งไปต้มแล้วก็มี เอ้า ไปยังไงพ่นคั่วก่อนบัดนี้ โอ้ย เสียงกันหน่อยเนาะพี่น้อง นี่ เสียงกันหน่อยก็ตัวปลาหลาย มันสิตัดหัวออก ตัดหัวแล้วลอกหนังเด้อพี่น้อง เอาไปต้ม นี่แหละครับ วิธีทำของพ่อใหญ่ง่อยโพน ก็ได้กินส้มปลายี่สกตะโดนละ ส้มฟัก นี่แหละครับ วิธีลอกหนังปลายี่สก ท้องบ่เอาเด้อพี่น้อง ท้องเอาไว้ถ้าเฮ็ดแดดเดียว ถ้าเฮ็ดแดดเดียว เอาแต่เนื้อ ปกติพี่ง่อยพ่วนก็สิมีครีม ดึง นี่แหละครับ วิธีการ ลอกหนังออกเลย ลอกงามๆแบบนี้แหละพี่น้อง เอาตัวเนื้อมัน ห่วย คือมืนเถอะล่ะ นี่แหละครับ หนังเอาไปทอด หนังเอาไปทอด ไอ้ง่อยพ่นเสียให้เบิ่งจักโตเด้อพี่น้อง ก็สิล้างออกดีๆ ความสะอาดมาอันดับหนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออนามัยจักหน่อย เพราะว่าอันนี้เขาเฮ็ดกินดิบเด้ ครับ หนัง เอาไปทอดเอาไปต้ม แม่บังหำมาจากตลาดพอดี เฮ็ดต่อเจ้าสวัสดีครับแม่บังหำ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง
โอ้ขูดดีๆขูดดีๆ นี่แหละครับ หลังจากที่พยังไม่พ่น ตัดหัวแล้วเนาะ ลอกหนังออกดีๆพลิกด้านหลังขึ้นมือนะแม่ทำเนี่ยล้างงามๆมึงสิเลยพี่น้องล้างออกดีๆเด้อ อันนี้3น้ำแล้ว อันนี้น้ำที่4เขาสิล้างน้ำเกลือเด้อพี่น้อง เอาน้ำเกลือล้างขับข้าวขับมันออกดีๆเนาะเพราะว่าเขากินดิบเราต้องเฮ็ดให้สะอาดจักหน่อย น้ำนี่ล้างน้ำเกลือพี่น้องน้ำที่4แล้วก็ล้างอีกน้ำหนึ่งเนาะเป็นน้ำที่5พอ เอาน้ำที่ยังน้อยเมียครับแล้วก็ถูออกดีๆ นี่แหละครับล้างถูออกดีๆเอาน้ำที่ยังน้อย เอาถูถู ถูออกสักคนยังล้าง ชีวิตเฮากับปลานี่มันของคู่กัน เลี้ยงบ่ได้ บ่ผสมกับปลาแดกอย่าเฮ็ดแห้งไรดอกโอ้ยเฮ็ดใส่กันเด้นี่เนาะฟุ้งใส่ตาข่อยเบิดโอ้ย เนาะเจ้านี่ก็เลย
ต้องเลี่ยงละเพื่อความสะอาดมัน
นั่นล่ะถูออกดีๆ
กระดูกนี่ก็สิได้เอาออกอยู่เลยเนาะค่ะ
แม่นๆเดี๋ยวสิแลดูออกเด้พี่น้องสิแลดูออก
เอาแต่เขาเอาแต่เนื้อนี่มันสิเห็ดสมฟัก
แม่นเอาแต่เนื้อล้วนๆเลย
สิเหลือแต่กระดูกหน่อยเพิ่นก็ฟักใส่กัน
อันนี้ก็สิไปฝักดีๆแล้วก็สิ ว่าสิตำใส่โคกลองมึงกันพี่น้อง คันบ่ตำก็สินวดเอา ลองมึงกันว่าเฮาสิฟักได้แหลกส่ำใด เมื่อเฮ็ดตูดกะละมังหนีไหมล่ะ
จับไว้ให้แน่
โอ้ย
นั่งอยู่ซื่อก็บ่บายไว้ให้เด้อ
กะละมังก็มีขาเนาะ แล่นหนีคนก็เป็น
จับไว้
เอา ดูดีๆ แล้วไปล้างน้ำออกอีกน้ำหนึ่ง เอา น้ำสุดท้ายบัดนี้ ล้างมาแม่ครับ ล้างมานี่ แล้วก็สิเอาไปแล่ดูออก งามๆ
ฝักละเอียดละเอียด
อู้ เดี๋ยวจึงครึ่งว่ามันเนี่ยปลาโด เอา หั่นบัดนี้พี่น้อง โอ้ย เสียงกันหน่อย นะครับ ตัวนี้เขาก็สิเอาแต่เนื้อเพิ่น
เนื้อใส่นี่
กระดูกเขาบ่เอาเด้อพี่น้อง ไง คือหน่อยแท้ล่ะ
ทัดออกแล้วได้ว่าติ อันนี้แยกกัน อันนี้จานเนื้อ อันนี้จานดูก
ใส่จานดูก นี่จานเนื้อบ่
แม่น <laughs> จานดูก ดูกใส่กะละมัง เอา แล่เนื้อออกจากกระดูกให้เบิดก่อนพ่อหำ แล้วจั่งฟัก
ครับ หลังจากล้างแล้วเนาะ ล้างดีๆ เด้อ ล้างน้ำเกลือน้ำหยังออกดีๆ แล้วก็ เฮาก็สิหั่นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เนื้องามๆ เลยมึงเนี่ย บัดนี้ก็สิหั่นตอนน้อยๆ เด้พี่น้อง แล้วก็สิฟัก เนี่ยแดงๆ งามๆ เลยพี่น้อง เอา ฟักก่อน บาดหั่นก่อน วาสนาเฉียงน้อย โอ้ย คนขึ้นมักของใหญ่อยู่ แนวใหญ่ๆ อยู่ บัดเฉียงมาน้อยแท้เนาะพี่น้องเอ้ย หาทางดัก เอา เฉียงใหญ่เอาเมือบ้านบ่ได้เอามานำ ครับ หั่นจั่งซี้ล่ะ แล้วก็ยังสิฟัก หั่นหน่อย เนื้องามๆ เลยเด้พี่น้อง เฮ็ดส้มห่อตอง กินดิบเด้ วันนี้ บ่ให้ถืกไฟเลยล่ะ ห้ามถือไฟกาย นี่แหละพี่น้อง หลังจากที่เฮาแล่ออกดีๆ เป็นตอนน้อยๆ จั่งซี้ล่ะเนาะ เฮาก็มาฟักให้พี่น้อง ฟักแหลกๆ จักหน่อย ว่าสิใส่อัน ครกตำสิได้ตำบ่พี่น้องครกก็น้อยโพด อาจสิบ่ได้ตำเนาะนวดเอาเลย คั่นแหลกๆคั่นดีๆแม่พี่น้อง เอา ง่อยพ่นฝักก้อนบาดนี่ เอานี่แหละครับ หลังจากที่เฮาฟักปลาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สิเฮ็ดสูตรโบราณเด้มื้อนี้ว่าสิตำใส่ครก บ่คือดอกพี่น้อง ครกมันน้อย เอาแบบนี้แหละครับ แต่ว่านวดดีๆเอา คั่นโดนๆเอาเนาะนี่ครับเครื่องปรุงก็มีเกลือเด้อ ข้าวนี่เป็นข้าวที่เฮานึ่งว่าหั่นนี่เด้พี่น้อง นึ่งแล้วก็เอาไปล้างผ่านน้ำเด้อล้างผ่านตะแกรงผ่านน้ำให้ความเหนียวเพิ่นออกให้เบิดเลย ครับปั้นจนว่าบ่เหนียวพุ่นล่ะนวดจนว่าเพิ่นเซาเหนียวพุ่นล่ะครับจังเอามาเฮ็ดผสมเนาะอันนี้ก็กระเทียม ตำเบิ่งหั่นนี้ครับ ขาดบ่ได้เด้ผงนัวแม่ว่าคำลืมเด้ของก็แล่นไปมาหั่น เอา
ผงนัว
สิเฮ็ดสูตรโบราณเฮาเด้อบัดนี้มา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 เบิ่งบัดนี้ อ่ะพร้อมแล้วพี่น้องบัดนี้ อู้แค่นั้นตันดีครับแม่ครับ เฮาสิเล่นบักตวงเด้พี่น้องบัดนี้สูตรโบราณเนาะ
ตอนการ
พ่อแม่พาเฮ็ด
ตวงส่วนผสม
แม่นบ่ละข่อยสิวางนี่ละ
ปลาเจ้าได้จักถ้วยแล้วบ่ครับ
จักแล้วก็ของก็ตวงเนาะนี่หนึ่งถ้วย
หนึ่งถ้วย
ปั๊บโอ้ยเหนียวดีครับ แขนอันตันเลยว่ะ
มันมีแต่เนื้อเนาะ
เออมีแต่เนื้อ
ฟักแล้วก็แข็งดี
สองถ้วย เบิ่งเด้อเบิ่งซอยกันเด้อข่อยยังหลงสาวอยู่ ปึ๊บ จักหน่อย สามถ้วย
ใส่ ซ้ำกันบ่เด่น
โอ้ยซ้ำเด้อเนาะ
หน้าแน่น
เฮ้ยบ่ต้องห่วง สี่ถ้วย ถ้วยบ้านเฮานั่นล่ะพี่น้อง ถ้วยสมัยเก่าแห่งดีคัก เท่าใดล่ะแม่หำสี่
สี่ถ้วยแล้ว
เอาห้าถ้วย
อันนั้นพอถ้วยบ่พุ่น
บ่เหลือ ห้าถ้วยนิด
ห้าถ้วยเป๊ะ
ๆสี่ถ้วยกว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้านี่ถ้วยที่หกแล้ว
แม่นบอกทางข่อยว่าตัวคนลงสาวเอ้า
โอ้ย
หกถ้วย
จ้ะหกถ้วย
อันนี้บ่เต็มปานใดเด้อ
ถ้วยที่หกหน่อยก่อนหมู่
แม่นบัดนี้เฮาสิตวงด้วยก้นเด้อพี่น้อง จีวิบก้นถ้วยนี่ล่ะ
เอาอันปลาอันนั้นจะสิอันใดก้นถ้วยใส่เกียร์จะก้นเอามาใส่
เอาพอดี
เออ
เว้ยปาดยกขึ้นมาให้ข่อยเนี่ย
ว่าทันติ
เออให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำเออ
การตวง
ปั๊บปั๊บ เอ้าเฮากะ หกก้นถ้วยคือกันเด้
อ่ะปลาหกเกียร์หก
หนึ่ง เออปลาหกกับเกียร์หกตัวเนาะ เอาพอดีนี่แหละ สอง
ก้นถ้วยใหญ่ๆลุบๆไปสิเฮ็ดจังได๋พ่อหำ
โอ้ยเจ้าจะถามให้ข่อยตอบยากเลยเท่าไหร่เจ้าก็หาถ้วยมันพอดีมันเกินกันตัว
ก้นมันลุกตรงลงนี่ที่
จักแล้ว
ตายติ
นั่นเฮียมันละถ้วยซุมื้อเฮ็ดพิสดารเท่าไหร่ล่ะโอ้ยข่อยได้หลงหนึ่งสองสามแล้ว
ม
สี่
สี่ ลางอันมันก็ก้นลึกก้นนี่บ่ส่ำกันเด้
โอ้ยเป็นคำถามที่ตอบยากมากเลย
เอาอันนี้ที่หกอันนั้น
อันนั้นหน่อยเดียวนึงเนาะ
เราก็จะได้ใส่เกียร์หน่อยๆคือกัน
เอาว่า
เอาบัดนี้
ก็หาเอาถ้วยที่มันพอดำพอดีตัวเจ้าก็จะไปเอาถ้วยที่มันก้นลึกแล้วแหละแม่เนาะ
ก้นแต่แล้วลางอันก้นลุกตึงลึง
เว้ยมันก็บ่ได้แล้วเนาะแนวนั้นเนาะ
ข้างเทิงนุ่นๆข้างใต้ลุกตึงลึง
โอ้ยถ้วยก๋วยเตี๋ยวนั่นบ่
แม่น
เอาถ้วยกาไก่เฮานี่ล่ะ
อันนี้ข้าว
บัดนี้กระเทียมมา
กระเทียมก่อน
กระเทียมใส่มื้อนี้ล่ะพี่น้องขีดหนึ่งปรุงพอแซ่บก็ได้เด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดบ่มีแนวตวงก็ปรุงเอาพอแซ่บล่ะอันนี้มื้อนี้ข้าวบ่มีความเหนียวเด้อพี่น้องเหนื่อยหมดเลย
ล้างน้ำ
พอกัน ข้าวกับกระเทียมทอกันนี่ล่ะ
ผงนัวใส่ให้
นัวมา มาโลดนะส่วนตัวหนึ่งเด้อนั่นละ
พออยู่ติ
เอามีแถมอยู่บ่
เอาจักหน่อยเด้
เยอะๆๆนะเว้ยเนาะคือแถมข่อยหลายแท้เนาะ
บ่ทันเห็นดอก
เอานวดพี่น้องบัด
ส้มมื้อนี้เฮากินเร็วเฮาใส่ผงนัวได้อยู่
ได้อยู่ใส่อย่าใส่หลาย
บ่ใส่หลายใส่พอนัวพอแซ่บนี่ล่ะ
มึงเอาเด้อบาดนี้คันอันใดบ่พอจังเติมเอาว่ามันพอดีมับแล้วล่ะสิห่อตองนี่พี่น้องไปเตรียมตองมาแม่แม่หำ
เอา
เฮ้ย
ก็สิห่อตองซั่นบ่
ห่อตองตัวเนาะห่อตองงามๆเฮ็ดแซ่บๆเด้เฮ็ดส่งไปให้ยายคือเก่าเด้นี่
เตรียมตองก่อน
เออเฮ็ดกินแซ่บๆนี่แม่เนาะนวดดีๆเด้อพี่น้องนวดจนว่าพุ่นล่ะประมาณ20นาทีได้ครับนวดจนว่าแขนอันตันพุ่นล่ะพี่น้องนวดดีๆที่แรกผมยังไม่พ่นว่าสิตำ
แขนแต่ละแขนอันตัน
โอ้ยแขนอันตันพุ่นเนาะโอ้ยหอมก็เลยบ่ได้ตำพี่น้องโคกน้อยโพดงวดไหนสิตำใส่ปลาชะโดสิเฮ็ดส้มตำให้เบิ่งเด้อตำปลาชะโดโอ้กับส้มแซ่เนาะ
แซ่บ
ส้มแซ่ปลาชะโดก็แซ่บเด้เหนียวละแม่หำเริ่มเหนียวละ
คั่นคั่นคั่นคักๆบ่แห้งหลาย
ซิมเลยเด้อนี่ล่ะปัญหาข่อยบ่ให้เจ้ามาคั่น
ๆโอ้ย
เพราะฉะนั้นเจ้าคั่นบ่ให้ข่อยให้ข่อยบ่แหลกเออ
<laughs> คันบ่แหลกคันบ่เหนียวดีว่าซั่นดอก
แม่นคั่นบ่เฮาต้องคั่นให้แหลกเลยเด้แม่หำเออคั่นให้แหลกคั่นให้เหนียวตุ้ยพุ่นเด้
ให้เกลือละลาย
มันหั่นปวดมือหั่น
เนาะ
แม่นแต่ข่อยก็ยังปวด
แม่นอยู่นั่นน่ะ
กล้ามขึ้นนี่บ่มันย้อนเฮ็ดงานย้อนออกกำลังนี่พี่น้องย้อนคั่นผสม
คั่น
กับคั่นปลาแดกเอาให้ข่อยคั่นก่อนแม่หำ
คั่นคั่นคั่นให้มันแล้ว
ครับ นี่แหละครับ หลังจากพอยังไม่พ่นนวดได้ทีแล้ว นวดประมาณ20นาทีได้อพี่น้องเนี่ย
โอ้เป็นก้อนเขียน
แม่นเปียนวดให้
เขียน
แขนอันตันจังซี่เด้
เขียนอันตัน
ครับบัดนี้เฮาก็สิแบ่งเป็นก้อน
เป็นก้อน
ลองสิเด้พี่น้อง ครับแล้วก็สิห่อตองแบบนี้ ครับห่อตองแบบนี้เด้อพอยังไม่พ่นห่อบ่งามเด้พี่น้องแฮงแม่บักคำแฮงแล้วจ้อยพะนะว่า ครับก็สิได้แบ่งเป็นก้อนจังซี่แม่พี่น้องให้พอห่อได้นี่ละ
แม่นไหมทำเรียบเรียบร้อยเลย
นี่แหละครับก้อนส่ำนี้ล่ะ เฮ็ดเป็นก้อนเป็นก้อนไว้เนาะพี่น้องจังห่อทีเดียว จังบ่ยากกันจังห่อง่าย เนี่ย เอาบัดนี้ให้ข่อยปั้นก่อนแม่หำเอารอเอาลองสิล่ะ
เฮ็ดไปปั่นซะก่อน งานนี้ต้อง
เจ้าห่อให้พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อ
บ่ว่างานนี้ต้องอาศัยพ่อหำและงานฝีมือ
บ้า
งานฝีมือนี่บอกไปก่อนเลยนะ
เจ้าก็สร้างหาเป็นเนาะ
บ่ <laughs>
เจ้าเป็นผู้หญิงผู้หญิงเจ้าห่องามกว่าข่อย
เห็นแล้วที่เห็นแล้วพี่น้องที่ตกใจและหนีว่าบ่ทันแล้ว
แต่ว่าก็ ห่อบ่ค่อยเก่งปานใดก็อย่าว่าเถอะเนาะเอาที่รสชาติพุ่นล่ะ บ่ได้เอาตองพอปานใดดอก
แม่นเฮาเฮ็ดส้มแซ่บแล้วเอาล่ะ แกะออกมาซั่นเด้ข้างในซั่นเด้
แต่สุเทียมีแต่ยายห่อให้
ยายบ่อยู่
ยายบ่อยู่ยายไปล้มละบาดยากกันบักใหญ่บ่
รู้วิธีการเฮ็ดได้แต่ว่าสอนห่อตองนี่ลำบากเลยแม่นบ่
ยายเราสอนถึงหยุมหัว ก็ยังบ่ทันเป็นอยู่ ถึงหยุมหัวกันยังบ่ทันเป็นอยู่ยายเราสอนให้
วิธีก็จื่อทำได้อยู่แหล้ว
ครับบ่รอลองสิล่ะ บ่รอให้ทอกัน
เลาะเลาะแล้วก็จั่งสิได้เตรียมการห่อเนาะพ่อหำ
บ่รอไปให้ยายขายส่งไปให้ยายขายก้อนละ10 บาท
<laughs> คนละ10
ยายสิไปขายหาก็บ่จัก
อยากได้คนละหา
ยายขายก้อนละหานั่นเด้ ส้มปลาไปว่าหั่นหมดเลยเด้อพี่น้อง เบิดแองเสียงส้มไข่ปลาก็เบิดแองเสียง ไปส่งห่อว่าซั่นบ่
ถึงไข่ปลาท้องห่อเบิดมื้อนี้แหละ
โทรมา เขาจองไว้แล้ว
แม่นเขาจองไว้แล้ว
พนักงานโลตัสจองไว้แล้วพะนะ เอาให้ข่อยอ้อรอก่อนแม่หำ
จ้าเอารอก่อนค่ะ
จังให้พี่น้องเฮามาเบิ่งตอนเฮาห่อตอง เอา ห่อตามมีตามเกิด ตามบุญตามกรรม เมียบักหำก็บ่เฮ็ดจักเที่ยยายพาเฮ็ดก็ได้
นี่เด็กมีหน้าที่กรอกเนื้อปลาใส่ถุงให้แล้ว
พอสิจำได้อยู่ดอก แต่งใบตองก่อนพี่น้อง แต่งตองก่อน พอบ่งามก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอาที่รสชาติเนาะ
พี่ให้น้องเบิ่งน้องงามจังเลย อยู่กระเป๋า
นี่โพด
ทำเสร็จ
นี่แหละพี่น้องจิใส่ถุงแบบนี้ก่อนได้พี่น้องนะ อากาศจังบ่เข้าเนาะ สมเขาจังสีแดงดี ครับ ห่อใส่ถุงแบบนี้ก่อนพี่น้อง น้ำจังบ่ซึมออกเนาะพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ตามมีตามเกิดเด้อ เอาที่รสชาติ สองสั้นเอา
อันนี้คืออีเดล่ะพ่อหำ คืออีเดล่ะ
ห้วยก็ห่อเป็นอยู่ได้เห็นว่าก็เลย นี่ล่ะพี่น้อง
คืออยู่คืออยู่
ห้วย
ใส่ถาดต้องใส่
พี่แล้วเนาะ ได้หลายห่อแล้วเด้กูนั่นส้นกล้องโอ้ย
นั่น
นี่ หลายห่อแล้วพี่น้อง
ตำตา
อันจ้อยๆนี่แม่บักหำห่อได้นี่ แม่บักห่อหำนี่สองอัน
แม่นบ่เห็น
แม่นนี่ของข่อยทั่วกันมับเด้
แม่นบ่เห็นนี่เอ้า
เอา
คือว่า
ห่อต่อบาดนี่ มา อีกจักห่อก็ได้ แม่คำว่าอีกจักห่อดูพะนะ แต่งตองก่อนพี่น้อง
เอา งามงามงามกว่าเก่า
งามจังได๋ คนผู้งามปานนี้เฮ็ดเนาะ แม่หำเจ้าก็สร้างว่าเนาะ
เซียนแล้ว
โอ้ย
สวย
นี่ธรรมดาเด้อหึง นี่ แม่หำห่ออ้อมป้อมจังซี่เด้ ใส่ถุงจังซี่ล่ะพี่น้อง น้ำมันยังบ่ซึมออกมาเนาะ นะครับ
วิธีการเก็บรักษาของเรา
บ่ใส่ก็ได้
ลมมีน้ำเข้าไป
บ่อยากใส่ถุงก็บ่ใส่ก็ได้
แต่ว่าต้องใส่ตองหนาๆ นี่
แม่น ใส่ตองหนาๆ เอา แต่ว่านี่เฮาเฮ็ดบางๆ นึง
ตองเฮาสองสามชั้นนี่ ไอ้เอาลงตาม เออ พี่น้องเบิ่งนำแนววิธีการพับ
นี่แหละครับ วับ ปับ เป็นหยังแม่หำ
กำลังเบิ่ง
เจ้าอย่าลอกเลียนแบบกูเด้แม่หำ
กำลังเบิ่งวิธีอยู่นี่
ปั๊บ นี่เด้
อ๋อ จังซั่น
เนี่ย อ้อมป้อมมึงทีละพี่น้อง
ช้าๆ ได้ไหมล่ะ เออ
เห็นทันบ่เนาะ
โอ้โห งามอยู่ งามอยู่
เนี่ย ตาฮักคือผู้ห่อบ่
สมห่อละ 5 บาทอยู่
โอ้ย เสียใจดิ เอาห่อให้มันแล้วบาด เอาครับ นี่แหละครับ หลังจากที่เฮาห่อแล้วแล้ว โอ้ย ได้ 50 ห่อพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่สองกระถาด
ใช้เวลาห่ออยู่สักพักนึงแหละ
แม่น ห่ออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ทั้งห่อทั้งขากัน
No, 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 no.
ทั้งเถียงกัน
สติออกมาสวยงามปานนี้
ครับ อ่ะ ก็เป็นว่าสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อีกประมาณจักมื้อแม่ครับ 3 มื้อเนาะ
3 มื้อค่ะ
อุ้ย มื้ออื่นนี่เด้
แต่ว่าเฮาส้มฟักก็ 2 มื้อ
แม่น ประมาณ 2 มื้อเนาะ
จ้ะ อากาศมันร้อน 2 มื้อ
อากาศร้อนๆ 2 มื้อกินได้แล้วพี่น้อง แกะใบตองขึ้น คำเขาใหญ่ตุ้ยเข้าไป อุ้ย คักขนาด เอา สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ